สวัสดีครับสวัสดีครับกับดอกฝิ่นหัวใจมวยไทย พาให้เข้าชี้เป้าให้รวยเราช่วยท่านได้นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าตอนตี 5นะครับช่อง7สี นะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่มวยกัน วันนี้ทีมงานของ เกียรติเพชรนะครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูล นะครับมาแล้วในวันนี้นะครับวันนี้ชก2คนนะ ครับวันนี้จงอางดำนะครับคู่ที่1นะครับไปดูคู่มวยกันนิดนึง จงอางดำสิงห์มาวินแม่วันนี้ข้ามศึกมาช่อง7สีคู่แรกเลย นะต่อยกับศิลาชัยดาบชานกองปราบ ส่วนคู่ที่2นี่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลกับดอกไม้ไฟ
ไอ้นั่นมันเลย
แล้วก็ คู่ที่3นี่ธีรเดชกับจอมโหด คู่ที่4อัธชัยเจอกับมวยไทยจากคุรี ส่วนคู่ที่5เพชรสีทองสิทธิ์เจ๊แดง กับเพชรโพสีเกียรติจอมบึง ส่วนคู่ที่6เพชรดำเกียรติวิทยาเจอกับก้องพยัคฆ์ สอนิยมทรัพย์และนี่คือคู่มวยไทย7สีประจำอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวสายๆนะครับ 7-8 โมง 9 โมงนะเรามาพบสตาร์ทวิจารกันเดี๋ยวให้ช่างเสร็จก่อน นะครับนี่ก็มาคนนึงละเมื่อกี้พยัคฆ์ไปแล้วนะครับพยัคฆ์ไปแล้ว นี่คือใครเนี่ย อย่างนี้พยัคฆ์ก็ทยอยมาช่างกันแล้ว นี่ใครวะเนี่ย ที่เด็กจอมโหดไม่ใช่พยัคฆ์เพชรศิลาชนะชัยอธิชัย
อะไรครับ ได้ครับใครครับ ชกที่ไหน คู่ไหนเนี่ย คู่อะไรครับ
กล้องพยัคฆ์สอนนิยมทรัพย์ป่ะ โอเค นี่เป็นคู่6นะ
น้องมันหาย